ที่ทางที่ตัดแล้วขึ้นค่ะ นี่คือกระถินนะคะ กระถิน ยอดกระถินนะคะ ถ้าเขาไปกินกับหอยค่ะ นะคะ กล้องจับอยู่ค่ะ ไม่เห็นไม่ค่อยชัดเลย นี่นะคะ ยอดกระถินนะคะ นี่นะคะ นี่ยอดกระถิน ที่กินแบบนี้ยำหอยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะถางแล้ว ตัดแล้วก็ขึ้นค่ะ ต้นมะรุมนะคะ ใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วขึ้นใหม่ค่ะ ค่ะ ตัดแล้วขึ้นค่ะ พริกค่ะ ตัดแล้วขึ้นค่ะ